ที่สอบผ่านเพราะว่ามีความรู้ที่ยังยิ้มอยู่เพราะว่ามีความรักกันแน่ใช่ไหมครับ สวัสดีครับผมครูบอมนะครับ วันนี้ เป็นการเรียนด้วยกันครั้งแรกนะครับ อยู่ในวิชาของวิชาดนตรีสากลนะครับ ซึ่งก่อนจะเข้าสู่บทเรียนครูมีคำถามนะครับ ว่ามีใครเคยเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้ไหมเอ่ยนี่ ที่ครูเอาไว้ตรงนี้มีใครเคยเห็นไหม โอเคนะครับ ใครที่เคยเห็นหรือไม่เคยเห็นไม่เป็นไร เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีเฉลยนะครับว่า สิ่งที่ครูเอาให้ดู ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ ว่ามันคืออะไรท้ายคลิปเรามีคำตอบกันนะครับ โอเค เมื่อกี้นะครับที่ครูเอาให้ดูก็คือสัญลักษณ์ของโน้ตดนตรีนะครับ ซึ่งมีใครทราบไหมเอ่ยว่า โน้ตดนตรีมีทั้งหมด กี่ตัวโน้ตครับ ให้คิดก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลย กี่โน้ตครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคครูจะเฉลยเลยนะครับก็คือ มีทั้งหมด7ตัวโน้ตด้วยกันซึ่ง ตัวโน้ตทั้ง7นี้มี โด เร มี ฟา ซอน ลา ที นะครับ7ตัวเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวโน้ตกันว่า7ตัวโน้ตนี้มีเสียงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองฟังไปทีละตัวนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที และตัวสุดท้ายคือ โดครับเดี๋ยวฟังอีกรอบนึงนะครับทีนี้ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ ตอนนี้ครบ7ตัวแล้วนะครับ ต่อไป จำที่ครูให้ดูเมื่อตะกี้ได้ไหมเอ่ยที่มีตัวหนังสือขึ้นมา ซึ่งแต่ละตัวมีสัญลักษณ์ของมันเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละตัวนั้น มีสัญลักษณ์ตัวแทนอะไรไปที่ตัวแรกเลยครับก็คือตัวโดตัวโดเสียงอย่างนี้นะ สัญลักษณ์ก็คือดอเด็กนะครับตัวต่อไปตัวเล ตัวเลนะครับ สัญลักษณ์ก็คือรอเรือนะครับตัวต่อไปตัวมี สัญลักษณ์คือมอม้า ตัวฟา สัญลักษณ์คือฟอฟัน แล้วตัวนี้นะครับ ตัวซอนนักเรียนคิดว่า สัญลักษณ์คืออะไรครับ ลองคิดคำตอบดูครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก โอเค เดี๋ยวครูเฉลยเลยนะครับ ก็คือ ซอโซ่นั่นเองครับ ต่อไปอีกตัวนะ ตัวนี้ ฟังเสียงอีกทีนะครับ ตัวอะไร ตัวลา ตัวลานั่นเองครับ ซึ่ง สัญลักษณ์ที่ใช้แทนตัวลาก็คือลอลิงนั่นเองครับ ตัวสุดท้ายของพวกเราแล้วก็คือตัวที ฟังเสียงตัวทีกันนะครับ อีกรอบนะครับ อีกรอบนะครับ ตัวทีสัญลักษณ์ก็คือ ทอทหาร โอเค ตอนนี้ครบ7ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ฟังเสียงตัวโน้ตทั้งหมดดูนะครับ ว่า7ตัว โน้ตนี้เสียงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวครูไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ โอเคครับ ครบ7ตัวแล้ว